เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2555 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตัวแทนการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 39 สงขลานครินทร์เกมส์ ปิดฉากสุดเรียบง่าย โดยมีพณท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีปิดในครั้งนี้ ศาสตราจารย์ ดร.บุญสม ศิริบำรุงสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน กล่าวรายงาน สรุปการแข่งขัน และได้มีพิธีส่งมอบธงกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ให้สถาบันการพลศึกษา เจ้าภาพการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 40 พลบดีเกมส์ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 มกราคม 2556